เก่งล้บเต็มที่ต่อมา้รับไอ้ไข่ต่อรอบรอบ

เกมพรุ่งนี้เจอสิงคโปร์ครับเรามองไปยังไงบ้างพรุ่งนี้เราจะเกมสิงคโปร์วันเดียร์สินไม่รอดอีกแล้วครับก็เกมเมื่อวานก็เป็นเกมที่หนักนะก็เกมพรุ่งนี้ก็เช่นกันนะแต่ว่าเขาก็จะพยายามทำทุกวิธีทางเพื่อให้ทีมได้ชัยชนะในวันพรุ่งนี้นะครับ ได้ดูฟอร์มของสิงคโปร์นัดแรกครที่เจอกับลราของเลสเตอน์ลี่ย์ You you already see ah uh, Singapore play the first match uh, they draw draw and what <I S 1> do you think about it It was a good comeback they put the tall players at the end and uh, score d two goals so we need to uh, just uh, do our thing and keep p l a y i n g the way we do ครับผมในส่วนของในส่วนของสิงคโปร์ครับเมื่อวานเขาได้ดูก็ เห็นว่าเขากลับมาได้ดีมากนะฮะโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่ตงนั่งเตะตัวส่งใหญ่ลงมาแล้วก็ตีเสมอได้ก็จะก็ต้องระวังตรงนี้ครับสำหรับทีมของเราการไม่มีสองพน้องฟันดี้จากส่งบอลต่อสิงโตร์ประมาณเทนาไหร่เดียวน u สิงค์ซานกับอีฟานเลย Yeah we texted a little bit uh, yesterday and cannot say anything else <laughs> and and what do you think and what do you think is uh is Singapore have Efan in Sincan and not have what ครับผมก็เขาก็ได้มีได้คุยกับทั้งสองคนนะฮะก็ทั้งอีฟาและก็อีซานด้วยก็ล้อๆกันนิดหน่อยแล้วก็เขาก็มองว่าถ้าสองคนนี้มาเนี่ยมันก็สิงคโปร์เป็นทีมที่ดีที่ดีกว่าชุดนี้เป็นอย่างมากแน่นอนเพราะว่าทั้งสองคนต่างมีคุณภาพนะแล้วก็บอกว่าก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะที่สิงคโปร์ไม่มีสองนักเตะคนนี้มาครับผมอ่านในมุมมองของเขาต่อบทุกคนในในอาเซียนเขามองว่าแต่ละชาติมีการพัฒนาอ่ามันมีห่างกันมากไหมกับตรงนี้ครับว่าว่าดีว่าติงอะไรเออเซี่ยฟุตบอลวันเดอร์ดิฟเวนท์ between nations between the nations every nation every nation the similar thing is everybody they run a lot they fast and they physical so almost every country is almost ครับผมก็เขาก็มองว่าทุกทีมในอาเซียนนะฮะที่เขาสัมผัสได้ก็คือมีรูปร่างที่แข็งแกร่งมีความเร็เวแล้วก็แบบเคลื่อนที่ได้ดีแล้วก็มีความอดตึดแล้วก็อะไรประมาณนี้นะส่วนตัวเมื่อว,ว,วานหนึ่งประตูที่ทําได้แล้วก็คิดว่าต่อเนื่องไปจนถึงนัดต่อไปไงบ้างเอ่ย Yesterday you score and you hope to score continue Yeah it was uh, good to score good feeling it was amazing it was good for my for my mental and I uh, hope to score กอร์ในเกมต่อไปของเขาเพราะเขารู้สึกดีฮะที่ยิงประตูเมื่อวานได้ฮะก็มันก็ส่งผลดีต่อสภาพจิตใจของเขาฮะแล้วก็หวังว่าเขาจะสามารถยิงประตูได้ต่อเนื่องในช่วงหลังจากนี้ฮะโออเค <Okay. S 1> ค